ฮอนด้าซีวิค ตัวท็อปที่สุด คันนี้ปี 2011 ขายเพียง 199,000 บาทมาครับ มาจัดไปนะครับ ใครที่อยากได้รถเก๋งไม่เกิน 200,000 อยากได้สวยๆนะครับ จัดให้แล้ว สีขาวเดิมโรงงานครับ มีชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับ ยางปี 2023 เดี๋ยวมาชมภายในกันครับ ภายในสีดำเดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัย multifunction อีกทั้งยังมี cruise control นะครับ ช่วยล็อกคันเร่ง ในการขับขี่เดินทางไกลสะดวกสบายมาก เลขไมล์ 196,480 กิโลเมตร ไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ออปชั่นเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดครับผม ตัวด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับจะมีรุ่นไฟกลมและไฟเหลี่ยม ถ้าเป็นรุ่นตัวสุดท้ายจะเป็นไฟเหลี่ยมนี่ครับ ไฟจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 4 จุดนะครับ หล่อมากคันนี้ เดี๋ยวไปชมภายใต้ฝากระโปรงต่อครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินล้วนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขับสนุกนะครับผมรับรองคันนี้นะครับ ใครที่ได้ไปคุ้มมากๆนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ รับประกันให้เลย แล้วก็ราคาเพียง 199,000 บาทสดผ่อน ใครอยากได้โทร 0984696699 SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการครับผม